เวลาขยับตัวจะได้แบบคล่องๆหน่อย
พอดีค่ะ เยี่ยม
อันนี้สั่งเป็นฟอร์มฟ้ามา ฟอร์มฟ้าไซส์38
ไม่ใหญ่หรอกจะเล็กที่สุด
ค่ะ โอเค เป็นฟอร์มฟ้าคอปก1ตัวกับอีกตัวหนึ่งคือเป็นฟอร์มฟ้าคอกลม1ตัว อันนี้เผื่อ2แล้วเนาะ ลองใส่ดูไหมคะ
ใส่หน่อยค่ะ พอดีค่ะตัวนี้ปก
โอเค
ผ้าเขาดีอยู่นะ
โอเค สวยงาม
สีฟ้ากับสีเทาเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนค่ะ
ตัวนี้ค่ะ
โอเค อันนี้คอกลม ความยาวเสื้อ เหมือนตัวยาวกว่าปกติ กระดุมเขาหนาอยู่
ฮะ
กระดุมเขาหนา ลองใส่ดูไหมคะ
ใส่หน่อยค่ะ
ไม่ถอดกระดุมหรอ ใส่อย่างนั้นเลยดูค่ะ
พอดีเนาะ
โอเค พอดีค่ะ พอดีเลย กับกางเกงขายาว เหลือด้านข้างไว้เพราะว่าเวลาขยับตัวจะได้แบบคล่องๆหน่อย
พอดีค่ะ
ค่ะ
เยี่ยม
ค่ะ ถ้าคอปกจะใส่คลุมได้ ใส่กับกระโปรงได้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเป็นคอกลมตัวนี้ก็คือใส่ไปเลยทีเดียว
35ไม่แพงนะเนี่ย
ค่ะราคาเท่ากันเนาะ
พอดีเนาะ
ตอนสั่งมาคือ 350 บาทเนาะ
350
350 ทุกไซส์นะคะ